สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้จะพามาเที่ยวในส่วนของบ้านไร่วิทยวัฒน์นะครับผมคืนเมื่อคืนนอนที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ไร่วิทยวัฒน์เนี่ยมีผลผลิตอะไรบ้างนะครับผมอากาศตอนนี้ดีมากเลย เราต้องรีบออกมาถ่ายนะครับ ก่อนที่ แดดมันจะมาแล้วครับ เพราะว่าหลังเก้าโมงไปแล้วเมื่อกี้แดดร้อนจ้ามากไม่ไหวเลยนะครับผม ที่ไร่จะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสิบไร่นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของแปลงนะครับผมถั่วนะครับผมถั่วฝักยาวนะครับผมที่มีแนวยาวนะครับผมตอนนี้ก็เยอะมากเลยนะครับผมถั่วฝักยาว ยาวไปจนถึง ฝั่งนู้นเลยนะครับผม ที่ไร่ของเราจะมีมะม่วงหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันนะครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างครับผมนอกจากนั้นนะครับผมในส่วนของบริเวณนี้ก็จะมีในส่วนของมะเขือพวงนะครับผมอันนี้มะเขือพวง นะครับผม ถ้าบ้านผมคนใต้ก็จะเรียกมะแหวงนะครับผม นอกจากมะเขือพวงที่ ให้ดูไปแล้วนะครับผมเราก็ยังมีอีกหลายต้นเลยนะครับผมมีมะ ต้นไผ่นะครับผม มะละกอนะครับผมมะละกอสุกมากแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาไปกินนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งกำลังลงแปลงใหม่นะครับผมจะลงพืชไร่อีกนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าบริเวณนั้นจะลงอะไรนะครับนะครับผมนอกจากที่เป็นพืชไร่แล้วนะครับเราเราก็จะมีพืชสวนนะครับผมนะครับผม ต้น โหระพานะครับผม เยอะแยะมากเลยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีขนุนนะครับผมอันนี้ออกลูกเยอะแล้วนะครับผมทั้งต้นแล้ว นะครับ ขนุน ในส่วนของมะม่วงนะครับผมมะม่วงก็มีผลผลิตแล้วนะครับผมลูกน่าทานเลยนะครับคือตอนนี้เก็บไม่ทันเลยนะครับผมลูกเยอะมาก อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามะม่วงของเรานะครับผม หลายต้นมากนะครับผมเยอะมากแล้วก็หลายสายพันธุ์มันก็เลย ทำให้ผลผลิต เยอะมากนะครับผมถึงแม้ว่าจะแดดจ้ามากนะครับผมแต่ว่าเราก็มีน้ำนะครับมี คลองก็เลยทำให้ ผลผลิตมันเจริญงอกงามมานะครับผมอย่างดีนะครับ เยอะแยะเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นมะนาวนะครับผมมะนาวก็ ลูกออกเต็มเลยนะครับ เต็มทั้งต้นเลยมะนาว นะครับ ลูกเยอะมากนะครับผมถ้าไม่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับผมชีวิตก็จะประมาณนี้นะครับผมอยู่กับไร่นะครับกับสวน อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม มะม่วง นะครับผม ลูกโตแล้วนะครับผมลูกห้อยจนถึงพื้นแล้วนะครับมีเต็มต้นเลยนะครับ ก็ ถ้าใครมาเที่ยวก็สามารถเก็บกินได้นะครับ ก็จะเป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับ มะม่วงก็ลูกดอกแล้วเหมือนกัน นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมแต่ละ ลูกมันหน้าตาจะไม่เหมือนกันเพราะว่าหลายสายพันธุ์นะครับผมก็จำไม่ได้บ้างว่ามันมีชื่อพันธุ์ว่าอะไรนะครับนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของตำลึงนะครับผมตำลึงแล้วก็มะเขือนะครับอันนี้เป็นตำลึงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มะเขือ นะครับผมไม่แน่ใจว่า มะเขืออะไรอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันหรือว่าเป็นผลผลิตอะไรเดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนนะครับผมว่าอันนี้คือลูกอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะโดยรอบของของไร่ของเรานะครับผมจริงๆก็คือถ้าพาเดินนั่นก็คือมันยังอีกไกลมากเลยนะครับผมแต่ว่าก็ให้ดูลักษณะแบบคร่าวๆนะครับว่าถ้ามาอยู่ที่ไร่เราก็จะได้ทานผลไม้หรือทานพืชผักอะไรบ้างนะครับผมที่ไร่นะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าถ้าจะไปเที่ยว ที่ไหนต่อหรือว่ากลับมาแถวพักที่นี่แล้วมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามานะครับผมบ๊ายบาย